สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับ New by Two กับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Sims Free Play เป็นเกม The Sims แบบมือถือนะก็เข้าไปกันเลย โอเค มาแล้ว เริ่มเล่นกันเลยนะ The Sims Free Play Welcome to The Sims Free Play นะ ก็คล้ายๆกับยินดีต้อนรับในเกม The Sims อยู่แล้วนะนะ โอเค เริ่มเล่นกันเลย โอเคก็เข้าไปเลย รีบๆเลยนะ โอเค ตั้งเป็นผู้ชาย ประมาณนี้ หัวโล้นเหรอ โอเค ชื่ออะไรดี สมอะไรดี เอ่อ ผมส้ม ผมส้ม ส้มส้ม รวยเละ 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 เขียนถูกไหมเนี่ย เราขาวมากเลยเราพิมพ์ขาวมาก ขาวครับหน่อยก็ดี โอเค ทรงผมเลย เข้าไปที่ทรงผม กดตรงนี้ก่อน เอา เอาสีน้ำตาลหรือเอาสีอะไร สีน้ำตาลแหละดีที่สุดละ จะเอาแบบพวกนี้ดี เอาพวกแบบนี้ก่อน เราเป็นแบบนี้แล้วกัน สีน้ำตาล โอเค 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 เราจะรีบๆเลย เสื้อผ้าใส่แบบนี้ โอเค รีบๆ เร็วเร็วสิ เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่ก็ได้เนาะ โอเค ก็อาจคือก็เป็น The Sims แบบคอมไม่ใช่ เป็น The Sims แบบโทรศัพท์นะเป็น The Sims Free Play แบบจำลองเปล่า แล้วก็ก็เล่นไปพักใหญ่แล้ว ก็เล่นไปพักใหญ่แล้วนะอันนี้โฆษณาใช่ปะ ก็เล่นไปพักใหญ่แล้วนะ เล่น The Sims อะ ที่จริงอะเล่นไปถึงเลเวลประมาณสักสี่สิบสอง แต่ไปกดเริ่มใหม่เพราะจะมาอัดคลิปให้ ท่านผู้ชมฟัง นะ ก็มาอัดคลิปให้ ท่านผู้ชมฟังนะ เดี๋ยว โฆษณาอีกแล้วมาทำไมเยอะ ดูสิ โอเค โอ้ยเครื่องค้างอีกแล้ว เดี๋ยวจะซิมค้างกันแน่ จะซิมค้าง จะซิมค้าง เสียเวลาแล้ว แล้วก็ ที่ไงเล่นเล่นไปประมาณสัก เลเวลประมาณสักสี่สองละแบบรวยมาก ก็แล้วก็โกงเงินเรียบร้อยแล้ว โกงเงินแบบ เข้าเข้าไปที่ YouTube แบบวิธีโกงเงินของเรานะขี้เกียจแบบ ไป ไปแบบทำวิธีเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอเค ก็ทำการโกงเงินเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็เล่นใหม่ให้ท่านผู้ชมดู โอเค ชักโครก หมุนหมุน อันนี้ก็เล่นภาคพวกทูตเด็กตัวจิ๋วอะที่มันแบบอยู่พวกใน ท้องป่ามหัศจรรย์อะไรประมาณนั้นอะนั่นแหละ โอเค บายบาย บายซีสมส่ง โอเค level up เร็วมาก โอเค เขาก็บอกเขาจะสอนเรานะว่า ถ้าถ้ามันเป็นแบบขีดจะหมดแล้วเนี่ย ตัวซิมเราเนี่ยจะแบบ หงอยหงอยแบบจะแบบ อี เอฟ พี จะแบบ ความรู้สึกจะน้อยไปเลยนะ แต่ถ้าเต็ม จะรู้สึกดี รู้สึกสบาย แต่รู้สึกไม่สบาย รู้สึก รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้แต่ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็จะรู้สึกสบาย ฉันเป็นปกติ ฉันไม่เป็นไข้อะไรประมาณนั้นโอเค ไปนะ โอเค กดตามที่ที่เขาให้ทำเลยนะ เร็วๆ โอ เค อืม เดี๋ยวค่อยแต่งตัวสมทรงใหม่แล้วกันเนาะ อันนี้รีบไงรีบ ประมาณนี้ กว้างเกินไปไหมเนี่ย โอเค ต่อไป เขาให้เนี่ย พื้นเนี่ยทำตามที่เขาไปเลย สมทรงสีนี้ทำตามไป โอเค ทำเป็นสีแดงให้หมดเลยไหมเนี่ย โอเคทำเป็นสีแดงให้หมดเลยนะ ต่อไปตัวนี้ ฝาผนังสีแดง level up นะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวทำเป็นที่ก่อน สีไหน สีนั้นแหละ โอเค แดงหมดแล้ว ต่อไปไฟนะ ไฟ เอาไฟโคมไฟอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาวางไว้ตรงเนี้ย โอเค กดออก กดออก เดี๋ยวจะจับตรงนี้นะ ปึ๊บ ผิด ทิศ ทิศ ประมาณนี้แหละ โอเค ต่อไปกดเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้ว แล้วก็กดตรงเนี้ย ง่ายๆทำตามที่เขาบอกไปเลย โอเค โอเค เสร็จปุ๊บก็แต่งตัวนะ แต่ของฉันแต่งแต่งตัวไปแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปแต่งตัวใหม่นะ แต่ยังแต่งไอตอนแต่งตัวเดี๋ยวจะไม่อ่านให้ ไม่อ่านให้ดูเลยเพราะมันเสียเวลาไง โอเค โอเค ทำเราจะทำ quest แบบเร็วๆเลยนะ แต่ไฟมันไม่โหลดสิ โอเค เร็วสิ รีบอยู่นะ โอเค level up ปึ๊บ ต่อไปนี้เร็วๆส่งเร็วสิ โอเค level up สมส่ง นี่ทำไมต้องต้องซื้อสมส่งเลยเนี่ย แบบ สมไปส่งเงินเลยประมาณนั้นเหรอ ก็โอเค ทำตามที่ quest เขาให้ทำ กดผิด ตามที่ quest เขาให้ทำเลยนะ โอเค ให้ไปสร้างให้เป็นอาชีพอ่ะ เขาจะเป็นไอไออาชีพดับเพลิงนั่นแหละนะ โอเค Wi-Fi ไม่ค่อยเร็วเลย รู้สึกจะไปถึงดับเพลิงแน่นอน นี่ไง ปึ๊บ กดเข้าไป หนึ่งคนเสียห้าร้อยบาท โอเค กดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเขาให้กดกดนี้ ละกดตรงนี้ กดตรงนี้ โอเค ต่อไป สร้าง สร้างอีกคนหนึ่งเราจะเราจะสร้างเป็นผู้หญิงนะ สร้างเป็นผู้หญิง ดำหม้อ ตั้งชื่อว่า เร็ว มะนาวเปรี้ยวจี๊ด โอเค ไม่เอาไม่นาวเปรี้ยวจี๊ดว่ะ เอาเปรี้ยวจี๊ดดีไหม คิดไม่ออก มะมะนาว มะนาว นาว นาว มะนาว นาว นาวเหรอ มะนาว เอาประมาณนี้ก่อน ชื่อมะนาวก็พอแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตั้งใหม่ ชื่อมะนาวไปก่อนเนาะ ยังไงสองคนนี้ก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี ก็ต้องชื่อคำ ต้องชื่อคำว่าอะไรนะ ต้องนามสกุลคำว่ารวยเละอยู่ดี เนาะ โอเค เสร็จแล้วเขาก็ให้กด นี่นะ ก็เรากดตรงนี้ แล้วตัวซิก็จะ E แล้วเราจะได้ X E X P มานะ ได้แล้ว E P โอเค level up ต่อไป โอเค ต่อไปเขาให้เลือกเพื่อน เอ้ย เรียก เรียกเพื่อนมานะ นั่นก็คือ สมสมนั่นเอง เรียกมานะ โอเค โอเค ต่อไปก็ กดที่ตัวผู้หญิงนะก็กดสลับตรงนี้ โอเค ตัวขาวๆเลยนะ ต่อไปก็ กดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ โอ เร็ว โอเค จบ quest ยังเหลือนิดนึงทำอะไร อ่ะสร้างสวนสาธารณะนั่นเองนะ คลิปนี้ก็จะทำ quest แรกๆให้ดูเนาะ คลิปนี้ก็จะทำ quest แรกๆให้ดูแล้วก็ อัดอัดคลิปอีก อัดคลิป ไอ้นี่ วันหน้านั้นก็วันวันที่ว่างๆนั้นก็จะมาอัดนะ โอเคจบ quest เสร็จแล้ว quest ทำอาหารมาแล้วนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ก็จะทำ quest แรกแบบ quest แรกๆแบบเริ่มต้นมาก็จะได้ทำแล้วนะก็ทำแค่นี้ไปก่อนเนาะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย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  บ๊ายบายจริงหรือไม่ สำหรับวันนี้ ก็ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ก็ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย